มีงานเยอะ
พี่เต๋าอ่ะ
ต้องรีบไป
อ้าว
ได้เลย
เดี๋ยว
ไปรถเจอที่รถได้
ไปปะ
ไม่ได้หรอ
ได้ไหม สั่งข้างหลังก็ได้ไหม โอเค
หรือจะไปตรงนู้นอ่ะตรงที่เราถ่ายรูปอะตอนแรก
อะไรอ่ะ ตรงบันได
เข้าไหม
คชาเซนค่ะ
เซ็น
อ้าว
ใช่ ทางไหนดิ
มีตรงด้านนู้นตรงนู้นด้วยนะ ตรง
ตรงพี่เต๋าเหรอ
ตรงไหนวะ
ตรงนู่นเลยเธอไม่มีรถออกแน่นอน
ตรงนี้มันนี่ไงแถวเต๋าก็ได้ตรง
เอาแบบ พี่อยากเอาหมวกลงมาบ้าง
ย้อนแสงไหมย้อนแสงไหมเนี่ย
เอาหมวกลงด้วย
เรื่องอะไรจะหมวกลงมาใส่อยู่อ่ะ
บางคนอื่นไงคะ
เอ้า
เราก็มีร่มนี่ พี่ตัวใหญ่ด้วยสิพี่คงมาทางนี้แบบพี่ก็ว่า
ไอเกมไหมวะ นี่ตอนที่เราเป็นเด็กนะทุกอาทิตย์ Student Weekly นี่วางบนโต๊ะจ่าย ถามว่าอ่านไหมไม่ ต้องมีแบบในห้องเรียนอ่ะหยิบขึ้นมา ยกเว้นจะเอามาเล่นเกมเลย ร้อนที่
เรียงนี้ด้วยเหรอ ขอยืนตรงนี้นะ ว่าน้องได้กันเองด้วย ถ่ายให้ได้นะ เดี๋ยวมาทางไหนวะ พลาดแล้ว
อ๋อ
พลาดแล้ว ได้ค่ะได้
เอา
มาจากไหนอะ
ถ่ายรูปแล้วมันจะดีเหรอเนี่ย
โอเค
ถ่ายรูปแล้วมันจะดีเหรอหน้าแบบว่า
ถ่ายรูปได้เปล่า
ไม่ได้เพื่อนโทษนะคะ
เออ
แพ้หามาในเล่มนี้เปิดหน้านั่นแหละ แล้วก็ให้ชื่อเจี๊ยบ
ไปเถอะ
พี่เจี๊ยบ อ่ะฮะ
เซ็นโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายรูปได้เปล่า
ทำไมวะ
ให้เซ็นโทรศัพท์แล้วค่อยถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
ด้านหรือเปล่า
คชาเซ็นหลังโทรศัพท์ให้หน่อย
ตรงนี้มันแบบว่า
คือติดโทรศัพท์ช่วงนี้ก็มีลายเซ็นแล้ว
แล้วก็ตัวสูงด้วยเนาะคนถือร่มเนี่ย
มันถือแล้วดูไม่ดีอะร่มอะ
ช่วยเอาใส่ไว้ให้หน่อย
เออถือห่างๆหน่อยว่ามันดูไม่ดีอะ มันถ่ายมาแล้วมันดูไม่ดีหัวร่มมันดูไม่ดี
ไม่ได้เหงื่อ
คือหญิงต้องหลบก่อนเปล่าวะเดี๋ยวถ่ายแล้วเจอหญิงอะ เจอหญิงก็
ไม่เป็นไร
อะไร ไม่รู้หาเอาดินู่นน่ะ ขาวดิ เออมันไม่รู้เหมือนกันนะ ร้อนจะตายแล้วมาถามอะไรไม่รู้
ร้อนด้วย
นั่นหนูไม่ซื้อ
นู่นไง
ไม่มีขาย
ยากแล้วไง
ยากแล้วไง
ไม่
หนูไม่ช่วย
หนูสั่งทางเน็ตเลย
ชอบยืนตรงนั้น ชอบยืนแบบนี้
ไปลงพี่เจี๊ยบกัน
แล้วก็จะล้ม ร้อนไหม ชิน
ไม่ร้อนจริง
เป็นอย่างจนชิน ไม่ร้อนแต่เหงื่อออก ไม่ร้อนครับแต่เหงื่อ
ไม่มีเหงื่อเลย
ทีนึงก็รู้สึกว่าจะมีใช่ไหมแมคโดนัลด์ไม่ใช่เบอร์เกอร์นะ
เธอร่มเธอไม่เท่าไหร่หรอกร่มเธอไปทางมากกว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมีกล้องอยู่ข้างหลังไงก็เลย
ช้าไม่มีแฮมเบอร์เกอร์เลยอ่ะ ไปซื้อ แมคโดนัลด์
ไปซื้อ
แมคโดนัลด์
ไม่บังค่ะ
เอาปั๊มไปอ่ะ
นี่ ฮะ
เออเออ อะไรหรอ
ไม่ใช่ให้ดึง ดึงหนังสือ
เฮ้ยล่มขายเลย
บางแสง
ยาวยาวนี่วางหัว
หญิงไปสร้างกันศาสตร์ออกมาเลยไปหญิง
หญิงบอกพ่อนะ
หญิงสร้างกันศาสตร์ออกมา
พัดลมก็เอาไม่อยู่
ดำไหน
หลบไป
ดำไหนพี่โด มีอีกไหมคะ ข้างหลังมีจะเซ็นอะไรอีกไหมคะ เฮ้ยตลกเขา
กิ้วเข้าไปใกล้ๆ
พี่ร้อน
ฮะ
ขายใหญ่อะ
ไม่หรอกมัน
เกรงใจพี่จัง
มันไม่ได้ล่ม
เข้าใจ
มวนมวนมวน
เข้าใจเข้าใจ
พอตออยู่ไหนอะ
จะอยู่นู่น
เดินขาวๆไปไหนแล้วไม่รู้
มายัง
แต่ว่าพอเราไป
ปากกล้องใครหลุด เราของไม่ให้ ทำให้เรียบร้อยนะคะ
โอ้ยเรื่องอะไรใครทะเลาะกันไหมนั่นน่ะ ไม่มีใครทะเลาะกันใช่ไหม
เขาไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหม
เขาคุยกันเขาคุย